ก้าว ก้าวไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะไม่ยอมให้ก้าวติดคุกตลอดชีวิตเด็ดขาด ฉันจะช่วยก้าวเอง
ใช่ ขอแค่ก้าวเล่าความจริงให้ฉันฟังทุกอย่าง ฉันจะกันก้าวไว้เป็นพยาน ฉันสัญญานะ นี่ ตำรวจไม่ได้ใจร้าย จับคนโดยไม่ฟังเหตุผลนะ
สัญญาก่อนสัญญาก่อนนะ สัญญาก่อน
สัญญา แต่ว่าก้าว ต้องพาฉันไปดูหลักฐานที่เหลือนะ
แล้วฉันจะต้องค้นให้ลึกแค่ไหนให้ลึกเท่าไรเพื่อจะได้เจอ ความจริงในใจของเธอ ว่าเธอนั้นคิดยังไง
ดับ ผมจะส่งหลักฐานให้กับทางนิติวิทยา รวมถึงโครงกระดูกที่เจอเมื่อตอนแรกด้วย เพื่อพิสูจน์ตัวตนอีกที ว่าใช่คุณอุษาหรือเปล่า
ใช่อยู่แล้ว ก้าวเขาก็บอกชัดเจน ว่าเป็นคนเอาศพอุษาไปทิ้งไว้ที่นั่น
ครับ วันนี้เหนื่อยมามากแล้ว คุณกลับไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมผมจะแจ้งไป แกด้วยเทียน
นี่เป็นไฟล์วิดีโอที่พี่ทิวทำร้ายคุณอุษาที่โรงงาน
กลับกันเถอะจี
ยังไม่ตามไปเหรอไอ้เทียน
ฉันไม่รู้จะมองหน้าเขายังไงวะ
บัคกะบูอินเตอร์